ข้าวเราไปขอ
นะ
กินจะค้นข้าวนี่น่ะ
เดียวคนนี้ ก่อนมันเมื่อยมันไป
โดยเนาะ
เออ
นี่เด้ออันนี้น่ะถุงนี่นี่5 กิโลนี่ถุงนี่เด้อ
เออเออ
5 โลนี่ก็สิได้เกือบเป็นเดือนดิ
เออ
เอาพี่น้องเอ้ย ขี่รถผ่านมาไปสังเกตเห็นนั่นน่ะ แม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะนั่งก็มองจักเราเฮ็ดหยังนี่เราสิไปไสเด้เนาะ ไปๆย่างมาดู ตัว เอ้า โอ้ยสบายดีตู้
มาดี
สบายดี
เออ
สบายดีเด้อนี่สบายดีเด้อสิไปไสนี่น่ะ
มาดี จูแต่ จูแต่ข้าเข้าจูแต่ข้าเข้า
ฮะ ไปขอข้าว
เออเอ้ยนาง
ไปขอข้าวเอ้ยน้อง
เออคนเฒ่ามาได้เฮ็ดให้
โอ้มาแต่ขอใช่น่ะ
มาแต่การแกงแต่
อันนี้ล่ะสิเมื่อบ่
เออ
ขอได้แล้วบ่ข้าวน่ะ
ในกิโลนึงเก็บอยู่นี่
เก็บเอาในนี่เนาะ
เออ
จะเอาไปขาย
นี่เขา
โอ้อันนี้
ทุกยาก
โดยมันยังคือมุนคักแท้นี่สิกินได้บ่นี่น่ะ
เออเก็บ
เอามาให้ใช้นี่กะ
ผัก
ขอบ่
มาได้ค่า
จะ เอาในใช้ซะ
เนาะ
ฮะ
อ่อนชวัดชมอย คอฮะคอ คอเก็ด
อันนี้ก็คอ
เออ
ก็เอางามกว่านี้บ่ได้บ่นี่คือ ขี้ได้แท้ตุ
ทุกยาก
โอ
ละเก็ด้ คนเฒ่ามาได้เฮ็ดให้เฮ็ดเวียก
โทษเด้อโทษเด้อนี่เด้อ
เออ
นี่พี่น้องเลย
คอเด็ก
ได้โลนึงนี่เนาะนี่เด้พี่น้องเอ้ยข้าวเราไปคอ
เออ คอเข้า
โทษเด้อสิให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ไปคอแต่เช้าเพิ่นบ่
เออ
อ๋อนี่เด้พี่น้องเอ้ย
เออ
นี่เด้ข้าวเราไปขอ
เอ
กินจะค้นข้าวนี่น่ะ
เดียวคนนี้
ผู้เดียวบ่
เออ
อ๋อกินผู้เดียว
เดียว
อันนี้ขออันนี้นี่ขอเฮือนไผนี่น่ะ ไปขอไม่ตู้ไปขอเฮือนไผวะ
ไม่ได้เงิน
บ่ไปขอข้าวนี่ขอเฮือนไผ
เพื่อนนะ นาง
เฮือนน้องบ่
เออ
อ๋อ แม่ตู้น่ะอยู่ผู้เดียวบ่
เอออยู่เดียว
อยู่ผู้เดียว
อืม
อ๋อ
ไม่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดให้เจอไปข้อ
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่
เออเฮ็ดเจอ
เฮ็ดบ่ได้ล่ะบ่
เมื่อยเออบ่ได้
ຈັກປີແລ້ວອາຍຸປີນີ້?
โอ้ยดูดเจอ
ຮະ
เบิ่นก็6 7 8 ปีติ
ຮະ?
มันจะ8 ปี
8 ปี
เออ
8 ปีหรือ 80 ปี?
80
<laughs>
80
80 เนาะ
เออ
โอ้ ลมหนาวช่ำเนาะ อยู่นะ อยู่ผู้เดียวติ?
เออ
ລູກເຕົ້າເດ້ຫາ?
ไม่ได้ลูก
ຮະ?
ไม่ได้ลูก
ຜົວເດ້ຫາ?
ຜົວນະไม่ได้
ບໍ່ເຄີຍເອົາເລີຍບໍ່?
เออ
ອໍ ຢູ່ຜູ້ດຽວຈົນເຖົ້າ.
เออ อยู่ผู้เดียวจนเฒ่า
ໂດຍ ແມ່ຕູ້ຊື່ວ່າແນວໃດ?
ນະ
ຊື່ແມ່ຕູ້ນະ?
ຈັກ.
ເອົ້າ <laughs> ໂອ້ຍ
ໂອ້ ຄວາມນີ້
ຮະ?
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ຄວາມຮູ້.
ບໍ່ ອັນຊື່ນັ້ນ ຊື່ແມ່ຕູ້ນີ້ ເອີ
ແຫຼະ ເປລີຍແຕ່ຫົກ
ຮະ?
ເປລີຍແຕ່ 6 7 8 ລ້ານ.
<laughs> ບໍ່ ເຮົານີ້ຊື່ບຸນເດີ.
ເອີ
ແມ່ຕູ້ຊື່ແນວໃດ?
ຊື່ບຸນນະ. ບຸນ ເອັດບຸນ.
ຮະ?
ເອັດບຸນ.
ແນວໃດເດ້ບາດນີ້?
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ຄວາມ.
ບໍ່ ເຮົາຊື່ແມ່ເຖົ້ານີ້ ຊື່ແນວໃດ? ຊື່ອາຍະນີ້ ອາຍະຊື່ຫຍັງ?
ຕິ ຕາແກງປອກ
<laughs>
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ຄວາມຮູ້.
ໂອ້ຍເນາະ ເຮັດໄດ້ເດ້ບາດນີ້ ໃຜຊິຊ່ອຍເຮົາໄດ້ບາດທີນີ້? ເອີ
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ຄວາມຮູ້.
ບໍ່
ກິບໍ່ຮູ້ ເອີ ຈະເຖົ້ານີ້.
ບໍ່ ຊື່ນີ້ ຄືນີ້ ເຮົານີ້ຊື່ບຸນ ອັນນັ້ນຊື່ລຸງໜວດຫັ້ນ.
ເອີ
ແມ່ຕູ້ນີ້ຊື່ຫຍັງ?
ອັນກີ້
ຮະ?
ໄມ້ ໄມ້
ຊື່ໄມ້.
ເອີ
ເອີ ແມ່ຕູ້ໄມ້.
ເອີ
ເອີ
ກີ້ນະ.
ເອີ ອາຍະ ອາຍະໄມ້ເນາະ.
ເອີ
ອາຍະໄມ້ນີ້ 80 ປີແລ້ວເນາະ.
ເອີ
ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້ບໍ່ຢູ່ບ້ານແກ້ງແປໃກ້ໆນີ້ຕິ?
ເອີ ບ້ານແກ້ງແປຢູ່ນ້ຳເຊພຸ້ນ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ເອີ ບໍລີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ນ້ຳເຊພຸ້ນບໍ່?
ເອີ ເງິນຄຳກໍໄມ່ໄດ້ຊື້ເຂົ້ານີ້ ໄປຂໍແຊມເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ
ນ້ອງ.
ເອີ ໄປຂໍເອື້ອຍນ້ອງ.
ເອີ
ອັນນີ້ນະຊິໄປພີ້ຫຼືຊິໄປພີ້?
ເອີ ນີ້ກີ້
ບໍ່
ເຮືອນຂ້ອຍນີ້ແກ້ງຫຼວງນີ້.
ອໍ ເຈົ້າມາແຕ່ແກ້ງແປບໍ່?
ເອີ ມາແຕ່ແກ້ງແປ.
ອໍ ເຮືອນເຈົ້າແກ້ງຫຼວງກັນນີ້ເດ້ນີ້ເນາະ.
ເອີ ແກ້ງຫຼວງນີ້.
ອໍ ໃກ້ໆນີ້.
ເອີ
ເອີ ແຕ່ວ່າແກ້ງແປນະຢູ່ພຸ້ນເນາະ ໃກ້
ຢູ່ນ້ຳເຊ.
ຢູ່ນ້ຳເຊເນາະ. ແກ້ງຫຼວງນີ້ຢູ່ນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ແກ້ງຫຼວງນີ້.
ເອີ ຊິຮອດແລ້ວ ແກ້ງຫຼວງນະ. ຍ່າງໄປປະມານ 100 ເມັດນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄກເນາະ. ໂອ້ ອໍ ดูพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น
เก่งไหมบ่ถึกใส่รถ
<laughs> บ่มีไม้ติอยู่นี่ ได้อยู่ติ
มันจะนั่งสิกลวกกลวกมาเลย
โดย เนาะ เพิ่นนั่นน่ะเฮ็ดอิหยังสายเคเบิลบ่
เฮ็ดให้ก็
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดนังให้ก็เฒ่า เมื่อย เงินก็ไม่ได้คาตั้งอ้อยนอง
โดย
เนาะชื่อข้าวนี่เก็บ
ซื้อข้าวกิน อันนี้นี่สิเก็บโฮมไว้ขายบ่
นี่กิ เนาะเก็บกะ เละแอะ
เก็บไว้ให้เวียดบ่
เบียแน่ เก็บคนเวียด
ไม่ขายให้เวียด โดย เอา
ย่างก็ที่แต่บ้านแกงไปพุ่น ย่างแต่ดึก
โดย เดี๋ยวเราสิเอาข้าวให้แม่ตู้เด้อ เรามีข้าวอยู่ถุงหนึ่งถุงอันละ5โล อัน5กิโลนี่กินได้จักมื้อแม่ตู้สำหรับแม่ตู้ผู้เดียวนี่
เอิ้นแต่ช่องชามชีมือ
5กิโลอันใด
หากแล้วโอ้ย เดือนหนึ่งเลยอ่ะ
กินผู้เดียวบ่เนาะ ลูกหลานก็บ่มีเลย
มี
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว
กินผู้เดียวอยู่ผู้เดียว
มีแต่ไปหาขอเอาซื่อๆ
หมดนี่พาไปคออีก
เบิดนี้ก็ไปขออีก เบิดอันข้าวในถุงซำนี้เนาะ ต้องไปขออีก
คออีก
อ๋อ เบิดนี้นี่แม่นไปขอเบิดอันแม่นไปขอเนาะ โดย
ไปซื้อจะไม่ได้เงิน
ไปซื้อน่ะบ่ได้เงิน
คนเฒ่าไม่ได้เงินเฮ็ด มันก็บ่
เฮ็ดเม่นก็บ่ได้
บ่ได้
บ่มีแฮงแล้วเนาะ
บ่มีหน่วยแหง
โดย เดี๋ยว บ่าวบุญสิเอาข้าวให้ทางแม่ตู้เพิ่นอยู่เพราะว่าบ่าวบุญมีข้าวติดรถมาแหละพี่น้องเนาะ ข้าวถุง5กิโลนั่นแหละ เนาะได้เป็นเดือนบ่ติ โอ้เพราะว่าผู้เฒ่ากินข้าวผู้เดียวอันนี้น่ะจักมื้อนะเจ้าว่าน่ะอันเฉพาะซำนี้
เอิ้นเต้ช่องชามมือ
2-3 มื้อนี่เนาะแสดงว่าหนึ่งมื้อซำนี้บ่
ชำนี่
โอ้ หนึ่งมื้อละน้อยเนาะ
มัด
หนึ่งมื้อซำนี้พี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวมื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
กินที่แต่แกงแป
ฮะ
กินแต่แกงแปกี้
แกงปลาบ่
แกงแปแกงแป
มันหยังเด้แกงแปบาดนี้
แกงแป
บ่ได้กินอยู่แต่บ้านแจ้งแป
กินอยู่บ้านแกงแปโอ้ กินแล้วก็ย่างมาบัดนี้
ย่างมากินชื่อมา
คือบ่ให้ลูกให้หลานมาส่ง ฮะ คือบ่ให้ลูกให้หลานมาส่งว่ะ
บ่มี ลูกหลานกินเฮ็ดเวียก เฮ็ดให้
โดย ลูกหลานก็เฮ็ดเวียกเนาะ พี่น้องเอ้ย อันผักนี่เจ้าสิไปเฮ็ดได้กินนี่นะผักนี่
ผัก
มันเหี่ยวๆมีแต่อัน บ้งกินนี่อันนี้ก็ยังสิต้มกินอยู่ได้พี่น้องนี่
ต้ม ต้ม
ยังกินได้แล้ว <laughs> อันนี้คือ
ต้มสิเก็ดมาได้
ถ้าตามหลักแล้วนี่เห็นแล้วนะตามตลาดนี่เพิ่นปอกทิ่มเนาะ แต่แม่ตู้เราเก็บมาต้มกินเนาะ
ต้มสิกิน
บ่ต้มกินบ่ได้บ่มีเด้ เนาะ จำเป็นเด้เนาะ บ่มีเลย อันนี้หยังอันนี้นะ
นี่ก็ล็อก
ฮะ
เอาสัก
ถุงยางบ่
ถุงยาง
เก็บไปหยังอะน่ะ
อยู่ร้านน่ะ
โดย สิให้เฮาเมื่อส่งอยู่บ่ตู้ยางเมื่อบ่
ย่างนี่กลางลงนี่
อยู่นี่บ่ สิย่างเมื่อบ่หรือว่าสิขึ้นรถนำเฮาบ่
ปะนี่ย่างนี่หมดนี่ ได้
อื ม ย่างก็ได้ อันนี้คือนางเช้าเมื่อยเนาะ บ่ไหวแล้วเราว่ะย่างมาแต่แก้งแปพู้น
ได้แบบทอดเดี๋ยวนี้เหรอวะ
แม่นนี่เด้นี่นะ ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย
ฮอดนี่ไกลนี่นี่นะ
มันสิฮอดแล้วเนาะ มาแต่ขอข้าวนำพี่น้อง เบิดนี่ก็แม่นไปขออีก
หมดนี่ขาย
ถ้าเบิดอันนี้ไปขอนำไปขออยู่ไสบัดนี้ เบิดอันนี้
ขอ อยู่บ้าน แกงแปกี้
ไปบ้านแก้งแปคือเก่า
ลูก ลาดนั่นช่องซ้ำเพื่อนลาด
อันนี้จักเฮือนนี่เพิ่นเอาให้นี่
ใน คนนึง
เฮือนหนึ่งไปวันหน้านี่ต้องไปขออีกเฮือนหนึ่งบ่ โดยเนาะ ไปซะเดี๋ยวบ่าวบุญสิเอาข้าวให้แม่ตู้เพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อเดี๋ยวเฮาย่าง ไปเอาข้าวกันเด้อ แป๊บหนึงลุงหน่อยทานนี่ละ อ่ะ ลมหนาวมื้อนี้ ไป นี่เด้อ นี่
มันก็มีแรงเข้า
โดย
คนเข้าเราเจอ
ข้าว
ลูก เอาเข้าเนี่ย มันตอนวันเมืองวันไป
โดยเนาะ นี่เด้ออันนี้น่ะถุงนี่นี่5 กิโลนี่ถุงนี่เด้อ 5 โลนี่ก็สิได้เกือบเป็นเดือนติ
เป็นเดือน ช่ำนี้
กินช่ำนี่เนาะ
ช่ำนี้ได้หรอ
โดยช่ำนี้บ่มาแต่ละเทื่อน่ะช่ำนี้ ช่ำนี้นี่หนึ่งแต่ตอนเช้าบ่ตอนแลงบ่ได้หนึ่งบ่ อ๋อ
นึ่งแต่ตอนเช้ากินที่ตอนแรก
โดยโดย นึ่งตอนเช้ากินฮอดตอนแลงตอนเที่ยงเนาะ โดยโดยนี่เด้อขนมเด้อนี่เด้อ นี่ นี่แกะกินเด้อ อันนี้นมเด้อ นม เนาะ เอา เด้อ
ไม่ชื่อจะมาได้เงินมาได้ครับ
โดย
เฒ่า
เอาเมื่อได้อยู่บ่นี่ ตู้หิวเมื่อได้อยู่บ่ ได้บ่
ไหน
บ่หนักบ่
บ่
ได้อยู่เนาะ
นี่
โดยอยู่ผู้เดียวเนาะ มาอยู่พี้กะลูกเต้าอันพวกไอ้หยังญาติพี่น้องหลานก็บ่ได้มีบ่
บ่มี
ฮะ
บ่มี
เป็นบ้านเกิดแม่ตู้เองเลยบ่ อ๋อ โดยโดยแม่ตู้นี่ญาติพี่น้องอันว่า กะบ่ยังแล้ว
พี่น้องละตายหมด
ตายเบิดแล้ว อ๋อ
อยู่ที่ผู้เดียว แม่นี่ก็
อยู่ผู้เดียว อ๋อ โดยโดย อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว
ผักนี่ก็ถ้าว่าต้มก็จ้ำแจ่วซื่อๆเนาะ จ้ำแจ่วล้าๆ
ไม่ได้ เงินที่ตำแจ่ว ไปซื้อ
โดยโดย บ่ได้เงินนี่ตำแจ่ว
เงินก็ไม่ได้
เอา
บ้านในจองอาหาร
โดย
ซื้ออาหารที่เก็บ ไม่ได้อาหาร
นี่เด้อ
ได้เงิน
เงินเด้อ 20,000 เด้อตู้เด้อ พอได้ซื้อ
เงิน
เล็กๆน้อยๆเนาะ
ซื้ออาหาร
เฮามีบ่หลายเฮาก็แบ่งปันเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ข้าวนี่นะ อันน่ะเป็นข้าวทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อันว่า ฝากเงินมาไว้นำเฮาให้ซื้อข้าวติดรถรางไว้ แม่ตู้อันนบมือใส่นี่เนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นด้วยโดย เป็นข้าวทางอันน่ะพ่อบุญยงเนาะพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่โดนนี่ละฝากเงินมาแล้วบ่บุญก็ซื้อติดรถติดรางไว้ โดยสาธุเนาะ พ่อผู้เฒ่าบ่มีอยู่มีกินเนาะ เพิ่นไปขอข้าวขอน้ำพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอาข้าวนี่แหละให้เพิ่นพอได้กินเนาะ ผู้เฒ่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นตาอีตนสุด เพราะว่า แฮงบ่มีเด้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้แหละเนาะ
เออ เฮ็ดก็ไม่ได้
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็บ่ได้แหละ
ไม่ได้
ลำพังสิย่างไปขอข้าวก็ยังบ่ไหวแหละเนาะ
เออ
เมื่อยแฮง
เออ
80 ปี
เมื่อย
ฮอดเนาะ80 ปีเนาะ
เออหาดเอ้ย
แม่ตู้อยู่อันว่าตั้งแต่ ยนต์บินอยู่เทิงอันถิ่มระเบิดพุ่นบ่
เออ
จำได้อยู่บ่
เออ
โอ้ตอนอันว่าเพิ่นถิ่มระเบิดแม่ตู้อยู่ไสน่ะ
เออ ได้ลูกแล้ว
ฮะ
ได้ลูกแล้ว
ลูกแม่ตู้นะ
เออ มาตายหมด
โอ้ตายเบิด
เออ
ผัวก็ตาย
เออผัวก็ตายลูกก็ตาย
ผัวก็ตายลูกก็ตาย โดย
อยู่คนเดียวนี่
ถ้า 80 ปีทันเด้เนาะ อันตอนสมัยสงครามเนาะ
เออ
แม่ตู้ลี่อยู่ใช้ตอนเพิ่นยิงกันน่ะ
กี้ จักแต่ก็ได้ลูกแล้ว
บ่ตอนอันเพิ่นถิ่มระเบิดยิงปืนยิงกัน ตุ้มน่ะมียุนบินถิ่มระเบิดน่ะแม่ตู้อยู่ไสวะลี่อยู่แถวใด
เออ เออ ได้ ลูกช่องชามชี่ลูก
อ๋อได้ลูก2 3 4ช่วงเพิ่นยิงกันนะ
เออ
บ่ได้สนนำลูกปืนเนาะ
เออ
<laughs> ก็แสดงว่าตอนอันเพิ่นยิงกันเป็นตู้มัวแต่เอากันอยู่
เออการไม่ถูกความเลยลูกเอ้ย
<laughs> บ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเราอันว่าสื่อสารกับเฮาบ่ได้ เนาะ
รู้เรื่องเนาะ
แม่นเว้ากันบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดมันต้องมีล่ามพี่น้องเอ้ยแบบนี้นะ เนาะ
เออ
<laughs> น้ำนี่ก็ถือมาได้ใช้นี่น้ำต้มบ่นี่น่ะ
น้ำตบ
โอ้ ต้มกินเนาะ
นี่เก็ดน้ำนี่
โดย
อยู่เมื่อยเก็ด
ป้าจะเอาไปป้าเด้อ
เออ
เมื่อได้เนาะ คำว่านั่นเฮาสิไปส่ง
เออ
ได้บ่
เออ
แม่ตู้สิย่างเอาเนาะ
เบิดนี่
อ๋อ
นี่เราเดียวกันหลังคา
เออ
บ้านเรา
เออ
โดย
เฮือนเราอยู่ไสท่าน
โอเคเอาไปป้าเด้อซั่นเด้อ
เออ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
โดยเนาะ
ลูกเออ
โดยเนาะ พ่อทางแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเนาะ ย่างมาแต่ขอข้าวมาบุญมีข้าวก็เลยเอาข้าวให้แม่ตู้เพิ่น
เออ เออ
เนาะเอาไปเลยเด้อ
เออดู
โดยไปสบายเด้อเนาะ
บ้านสว่าง
พี่น้องเอ้ย โดยบ้านชวนบ้านชวนเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นระวัง ทางเนาะเราย่างมา บ้านแก้งแปพี่น้องเอ้ย มาแต่ขอข้าวเนาะบ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่โตคนเดียวข้าวที่เราขอนี่ก็สิได้ประมาณ3มื้อเนาะเพราะว่ากินมื้อละซ้ำนี้เด้มานะ มาหน่อยๆพอได้กินผู้เดียวเนาะผู้เฒ่าเนาะ ทีนี้บ่าวบุญเห็นเรานั่งเซาเมื่อยเนาะพี่น้องเอ้ยขับรถผ่านมาเนาะ ก็เลยอันน่ะ ເອົາເຂົ້າເນາະ ກັບຂະໜົມກັບນົມ ພໍໃຫ້ລາວໄດ້ກິນເນາະ. ສ່ວນເຂົ້ານີ້ກໍເປັນເງິນທາງພໍ່ບຸນຍົງເນາະ ຝາກເງິນມາຊ່ວຍເຫຼືອ ທີ່ວ່າໄຖ່ທີ່ດິນນັ້ນແຫຼະເນາະ ໄຖ່ທີ່ດິນນ້ອງວິ ກໍເລີຍຊື້ເຂົ້າເນາະ ຊື້ເຂົ້າທີ່ລົດທີ່ລາງໄວ້ ກໍຍັງເຫຼືອຢູ່ສີ່ຫ້າຖົງແຫຼະຕອນນີ້ເນາະ. ຖ້າບ່າວບຸນພໍ້ອີກ ບ່າວບຸນກໍຊິໃຫ້ອີກເນາະ ພໍ້ຜູ້ເພິ່ນທີ່ບໍ່ມີເຂົ້າມີນ້ຳກິນດີໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນນະທາງພໍ່ ຂໍໃຫ້ພໍ່ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເດີເນາະ. ທາງພໍ່ໃຫ້ມາສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ກັບຄືນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເນາະ. ສິ່ງສຳຄັນກໍຄືຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວເດີເນາະ ສາທຸເນາະ. ມື້ນີ້ກໍອາກາດໜາວລົມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ລົດເພິ່ນກຳລັງອັນວ່າເຮັດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໃກ້ມາ
ໃກ້ມາ ໃກ້ມາແລ້ວ ຢ້ານເພິ່ນເຄຍຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນນີ້ລົງມາໃສ່ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວບຸນກໍລ່ຳລາກ່ອນ ພົບເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ເດີນທາງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ໄປເດີຕູ້ເດີ. ໂອ້ ລາ ໂອ້ ລົດເພິ່ນສາຍເຄເບິນ ຫຼືວ່າສາຍຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.